ชาวต่างชาติหอบสัมภาระทั้งเสื่อหมอนและกระเป๋าครับลอบข้ามแม่น้ำเมยเข้าไทยในสภาพอิดโรยนะครับถูกทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรครับควบคุมตัวได้ขณะลาดตระเวนพื้นที่แนวชายแดนไทยเมียนมานะครับที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับจากการตรวจสอบพบชาวต่างชาติจำนวน 39 คนจาก 11 สัญชาตินะครับเบื้องต้นคาดว่าทั้งหมดหลบหนีการปราบปรามจากเมียนมาครับทั้งหมดเนี่ยถูกนำตัวส่งเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากนะครับเพื่อดำเนินคดีเป็นบุคคลต่างด้าวลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรส่วนที่เมืองชเวโก๊กโก่ครับมีการเผยแพร่ภาพทหารเมียนมาครับเข้าไปคุมตัวชาวต่างชาติกว่า 300 คนส่วนใหญ่เป็นชาวจีนครับยึดโน้ตบุ๊กและโทรศัพท์มือถือจำนวนมากนะครับ โดยพลเอกโซวินรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมาครับมีคำสั่งถึงแม่ทัพภาคตะวันออกเฉียงใต้และหน่วยทหารในพื้นที่ให้เข้าทำลายอุปกรณ์ต่างๆที่ยึดได้ทั้งหมดนะครับถ้าเพิกเฉยหรือไม่ทำลายจะมีความผิดทันทีมีรายงานครับระหว่างการกวาดล้างมีคนจีนระดับนายทุนใหญ่หนีออกจากพื้นที่ไปอาศัยอยู่กับฝ่ายกะเหรี่ยง DKBA นะครับแล้วก็ BGF ในพื้นที่อื่นด้วย การกวาดล้างกลุ่มสแกมเมอร์ที่ชเวโก๊กโก่และ KK Park ครับทำให้มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่ากลุ่มสแกมเมอร์อาจจะมีการย้ายถิ่นฐานไปยังพื้นที่อื่นโดยหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกจับตาก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำหรือที่ Kings Roman นะครับที่เมืองต้นผึ้งแขวงห้วยทรายสปป.ลาวตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับทีมข่าวเดินทางไปยัง Kings Roman นะครับพบมีการก่อสร้างอาคารและสถานบริการต่างๆแต่ก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวและประชาชนบางตาครับ แหล่งข่าวในพื้นที่ชายแดนและหน่วยงานด้านความมั่นคงให้ข้อมูลนะครับว่า Kings Roman ยังคงมีกลุ่มจีนเทาแฝงตัวทำธุรกิจแต่การปราบปรามอย่างหนักมีการจับกุม กลุ่มอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบ่อยครั้งครับทำให้จำนวนธุรกิจผิดกฎหมายมีไม่มากและยังไม่พบการย้ายฐานเข้ามาของกลุ่มสแกมเมอร์นะครับแต่ก็มีรายงานว่ากลุ่มทุนจีนหันไปตั้งฐานบริเวณชายแดนประเทศเวียดนามกับกัมพูชาเพราะว่าการเดินทางสะดวกแล้วก็ห่างไกลจากการถูกปราบปรามจากทางการจีนลาวและไทยครับ ข้อมูลจากอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับบอกว่าการปราบปรามกลุ่มสแกมเมอร์ในเมือง KK Park และชเวโก๊กโก่ทำให้มีการย้ายฐานบางส่วนไปยังลาวและกัมพูชาแต่หลักๆเนี่ยอยู่ในเมียนมานะครับแล้วก็ขยับลึกเข้าไปในพื้นที่ชั้นในครับสาเหตุที่เมียนมาเร่งปราบปรามสแกมเมอร์ครับนักวิชาการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าต้องการแสดงท่าทีให้นานาชาติเห็นว่ามีความเอาจริงเอาจังในการปราบสแกมเมอร์และอีกเหตุผลหนึ่งครับเพื่อเป็นการจัดระเบียบกลุ่มชาติพันธุ์ก่อนจะมีการเลือกตั้งในเมียนมาครับ